สวัสดีครับ วันนี้ผมมีของแปลกมาขายนะครับผมเป็น toyota liteace นะครับผม คันนี้เป็น Toyota นะครับ หัวเหมือนรถตู้เลยเห็นไหมฮะ แต่เป็นข้างหลังเป็นกระบะนะครับ เป็นรถนำเข้าญี่ปุ่นนะครับ บางเดิมนะฮะ ที่เด็ดคือเกียร์ออโต้ด้วยพวงมาลัย power นะครับ แอร์ใช้ได้นะฮะ กระบะเปิดได้ทั้ง 3 ด้านนะครับ สภาพก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ มีสีแตกสีอะไรบ้างนะครับ แต่รถบางอยู่ครับ ไม่มีชนหนักครับ ใครชอบของแปลกเอาไปแต่งเล่นๆอะไรก็ได้เลยนะฮะคันนี้นะครับ ดูครับให้ดูช่วงยาวนะฮะ ประมาณนี้นะครับ เฟี้ยวดีฮะ เรามาดูภายในกันนะครับ ภายในนะฮะ ตามสภาพนี้เลยนะครับ ตามที่เห็นเลยนะฮะ มีแอร์นะครับ เกียร์ออโต้นะฮะ เกียร์ดีครับผมลองแล้วครับ ผมขออนุญาตปิดแอร์ก่อนนะฮะ เครื่องเดินเรียบครับ เครื่องดีเครื่องดีครับคันนี้เครื่องดีใช้ได้เลย เงียบครับ เกียร์ดีหมดครับ ผมลองขับลอง test ดูแล้วฮะไม่มีปัญหาครับ อันนี้สภาพยังไม่ล้างนะฮะ ตามนี้เลยครับ ใครชอบของแปลกเอาไปใช้งานอะไรก็ ตามสบายนะครับผมสนใจติดต่อมานะครับผมที่ 089-980-0909 นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ